ฉันคนเดิมที่รักไม่เป็น
เอาแล้วไงเบสคำสิงห์อยู่กับพระเอกหนุ่มชื่อดังคนนี้อีกแล้ว ล่าสุดได้มีคลิปวิดีโอของสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ไปงานวันเกิดของหนุ่มยิว สามีหนุ่มของสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้มีแต่ความน่ารักและความเป็นกันเองของสาวเบสและน้องยูจินสุดน่ารัก แต่มีคลิปวิดีโอขณะที่สาวเบสได้ร่วมเฟรมและฟังเพลงจากพระเอกหนุ่มชื่อดังทางช่องเจ็ดอย่างหนุ่มเข้มหัสวี ภัคพงษ์ไพศาล โดยกำลังร้องเพลงท่อนที่ว่าจากฉันคนเดิมที่รักไม่เป็น จนทำให้ทุกคนอินตามหนุ่มเข้มไปติดๆ ซึ่งรวมถึงสาวเบสเองที่กำลังดมยาดมและทำท่าทางที่ดูมีพิรุธแบบสุดๆ เอ๋งานนี้แฟนคลับแห่ลุ้นแห่เชียร์กันไม่หยุดเลยนะคะ นี่มันอะไรกัน หรือว่าเป็นแค่พี่น้องตามที่ทุกคนรู้รู้จักกันคะ เพราะคนรู้จักนั่งด้วยกันก็ไม่แปลกใช่ไหมคะ แต่ความเคมีเคใจเอ้ยต้องบอกเลยว่าชื่นชอบแบบสุดๆค่ะ คู่นี้น่ารักจริงๆ น่าจะมีละครคู่กัน หรือถ่ายรายการด้วยกันอีกสักครั้งคงจะน่ารักและจิ้นแบบสุดๆเลยนะคะ ถ้าชวนพี่คนสนิทอย่างสาวเจนนี่และหนุ่มยิวมาร่วมด้วย น่าจะได้เมาส์กันมันอย่างแน่นอนค่ะ รอชมและรอเชียร์สาวเบสและหนุ่มเข้มหัสวีอยู่นะคะ แต่เอ๊ะว่าแต่ในงานวันเกิดนี้สาวเบสได้โชว์พลังเสียงของตัวเองหรือยังคะ มั่นใจค่ะว่าจะต้องทำให้หนุ่มๆงานนี้ ตกหลุมรักสาวเบสไปเต็มๆแบบที่โหนข่าวดังหลงรักสาวเบสอย่างแน่นอนค่ะ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ